ในสมัยหนึ่งนานมาแล้ว มีพญานาคผู้มีรูปร่างสง่างามนามว่า วิรุฬหก ครองอยู่ณบาดาลอันกว้างใหญ่ และยังมีพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งชื่อ ทศกัปครองอยู่บนสวงสวรรค์ทั้งสอง ต่างเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก และต่างก็หมายปองพระธิดาของพระราชาผู้ครองเมืองมนุษย์นามว่า นางอัปสรสวรรค์ ผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับนางฟ้า พญานาควิรุฬหกคิด หาวิธีที่จะได้พบกับนางอัปสรสวรรค์จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แล้วขึ้นไปยังโลกมนุษย์ และได้พบกับนางอัปสรสวรรค์ที่กำลังเสด็จออกทอดพระเนตรชมสวนพระราชวัง พญานาคหลงให้นางอัปสรสวรรค์ตั้งแต่แรกเห็นส่วนนางอัปสรสวรรค์ก็รู้สึกดีกับชายหนุ่มรูปงามผู้นี้เช่นกัน ต่อมาไม่นานพญาครุฑทศกัปก็ได้ข่าวมาว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งมาติดพันพระธิดาของพระราชา พญาครุฑจึงเกิดความริษยาและความโกรธเป็นอย่างมาก จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามเช่นกัน แล้วก็ขึ้นไปยังโลกมนุษย์ เพื่อแย่งชิงนางอัปสรสวรรค์มาจากพญานาค เมื่อพญานาคและพญาครุฑได้พบกันที่หน้าพระราชวัง ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะพิสูจน์ว่าตนเองคู่ควรกับนางอัปสรสวรรค์มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง จนในที่สุดก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นอย่างดุเดือด การต่อสู้ของพญานาคและพญาครุฑนั้นรุนแรงมาก ทำให้เกิดความเสียหายแก่เมืองมนุษย์เป็นอย่างมาก พระราชาจึงต้องขอร้องให้ทั้งสองหยุดการต่อสู้ และให้พระธิดาเป็นผู้ตัดสินว่าจะเลือกใครเป็นคู่ครอง นางอัปสรสวรรค์ตัดสินใจเลือกที่จะไม่เลือกใครทั้งคู่ เพราะไม่อยากให้เกิดความทุกข์ใจแก่ทั้งสองฝ่าย และไม่อยากให้เกิดความเสียหายแก่เมืองมนุษย์อีกต่อไป นางอัปสรสวรรค์จึงขอให้ทั้งพญานาคและพญาครุฑกลับไปยังถิ่นฐานของตนเอง และอยู่กันอย่างสงบสุข พญานาคและพญาครุฑต่างก็รู้สึกผิดหวัง แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทำตามคำขอของนางอัปสรสวรรค์ ทั้งสองจึงกลับไปยังถิ่นฐานของตนเองแต่ว่าเมื่อเห็นว่าไม่เป็นผลพญาครุฑกลับคิดแผนการใหม่ เพื่อให้ได้ครอบครองนางอัปสรสวรรค์ให้จงได้ ในคืนเดือนเพ็ญที่แสงจันทร์ส่องประกายระยิบระยับ พญาครุฑได้ใช้เวทมนต์อันทรงพลังลักพาตัวนางอัปสรสวรรค์ไปยังสวงสวรรค์อย่างรวดเร็ว เมื่อพญานาควิรุฬหกทราบข่าวการลักพาตัวพระธิดาอันเป็นที่รัก ท่านก็โกรธเป็นอย่างมาก รีบแปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามเช่นเคย แล้วบินตามพญาครุฑขึ้นไปบนสวงสวรรค์ทันที เกิดเป็นสงครามกลางอากาศที่ดุเดือดเลือดพล่าน พญานาคและพญาครุฑต่อสู้กันด้วยเวทมนต์และอาวุธวิเศษนานหลายวันหลายคืน จนท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยควันไฟและกลุ่มเมฆ ฟ้าผ่า และสายลมพายุรุนแรง จนเหล่าเทวดาและมนุษย์ต่างหวาดผวา หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานในที่สุดพญาครุฑก็สามารถเอาชนะพญานาคได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นพญาครุฑก็ยังคงหลงให้นางอัปสรสวรรค์อยู่ จึงไม่คิดทำร้ายนางแต่อย่างใด เพียงแต่พานางกลับไปยังสวงสวรรค์ และกักขังนางไว้ในวังของตน นางอัปสรสวรรค์ถูกกักขังไว้ในวังของพญาครุฑ ท่านคิดว่าจะค่อยๆทำให้นางยอมรับตนเองให้ได้ ในขณะเดียวกันพญานาคก็ไม่ยอมแพ้ที่จะช่วยเหลือพระธิดา ท่านคิดหาวิธีที่จะขึ้นไปช่วยนางอัปสรสวรรค์ให้ได้ หลังจากนั้นไม่นานพญานาคก็ได้พบกับฤาษีผู้เฒ่าท่านหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขาสูง ฤาษีผู้เฒ่าได้แนะนำวิธีการที่จะขึ้นไปยังสวงสวรรค์ให้แก่พญานาค พญานาคจึงรีบมุ่งหน้าไปยังภูเขาสูง ตามคำแนะนำของฤาษีผู้เฒ่า และเริ่มฝึกฝนวิชาที่ได้รับมาอย่างหนัก ท่านต้องฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้แข็งแกร่งทนทานต่อความยากลำบาก หลังจากฝึกฝนอยู่นานหลายปีในที่สุด พญานาคก็สามารถขึ้นไปยังสวงสวรรค์ได้สำเร็จ ท่านตรงไปยังวังของพญาครุฑทันที และเกิดการต่อสู้ขึ้นอีกครั้ง การต่อสู้ครั้งนี้ดุเดือดกว่าครั้งก่อนเป็นอย่างมาก เพราะทั้งพญานาคและพญาครุฑต่างก็เพิ่มพูนความสามารถของตนเองขึ้นมาอย่างมาก แต่แล้วในที่สุดด้วยความรักและความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือนางอัปสรสวรรค์ พญานาคก็สามารถเอาชนะพญาครุฑได้ในที่สุด พญาครุฑยอมรับความพ่ายแพ้ และคืนนางอัปสรสวรรค์ให้แก่พญานาค ทั้งสองได้กลับไปยังโลกมนุษย์ และได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข ส่วนพญาครุฑก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญถึงความรัก ความเคารพ และการยอมรับความพ่ายแพ้